สวัสดียามเช้าเช้าแต่ดึกๆ จ้า มาเก็บบักถั่วกันจ้า <coughs> เก็บบักถั่วไปส่งลูกค้าจ้า แม่เฮากำลังเก็บอยู่ ไต่ไฟเก็บเลยจ้ะ ไต่หม้อแวดเก็บ บักถั่วเฮา ซุมนี้มันยังน้อยอยู่เนาะจ้ะ บ่ได้เก็บเพิ่น เห็นว่าเครือเหลืองๆ ด่างๆ สีหน่วยดกๆ เลยจ้ะ พ่อออยปลูกหน่วยบักถั่วมันดก ฉีดยาฮอร์โมนเฮาพร้อมจ้ะ ฮอร์โมนไข่
ใหญ่จนบ่ทัน เก็บบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
นี่จ้ะ
ฮอร์โมนไข่
หน่วยบักใหญ่อวบๆ เลย บ่ได้ฉีดยามัน เบิ่งหนอนเจาะจ้ะ เบิ่งแหน่ ไสล่ะ มันบ่โฟกัสนี่ เบิ่งแหน่จ้ะ หนอนเจาะ บ่ได้ฉีดยาเพิ่น หน่วยอวบๆ ใหญ่ๆ เลย มื้อนี้สีมืดๆ แหน่เด้อจ้ะ แต่ดึกโพด เก็บเกลี้ยงๆ เด้อแม่ แม่ว่าสวัสดีค่ะ
โอ้ บ่เห็นหู สวัสดีค่ะ สวัสดี บ่แม่นยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง ตอนดึกๆ จ้า ตี 3 พี่น้อง
โอ้ แม่เฮาน่ะตื่นตั้งแต่ 6 ทุ่ม <laughs> แต่ตอนนี้มันตี 4 ประมาณตี 4 ลุกตั้งแต่ 6 ทุ่มพุ้นจ้ะ ตัดผัก บักถั่วเก็บสุดท้ายหมู่ เบิ่งแหน่จ้ะ ว่าจะให้เบิ่งหน่วยบักถั่วเฮา
เราสิได้เงินพี่น้องเอ้ย อยู่ฟากป่าบักเหย้า เหย้าอีหลี
นี่หน่วยบักถั่วเฮา แบบยาวแบบงามเลยจ้ะ เบิ่งแหน่พุ้น หน่วยอวบๆ ตำแซ่บๆ นะจ้ะ นี่ เครือด่างๆ แต่ว่าหน่วยดกจ้ะ พุ้นเห็นบ่ แนมไปเห็นหน่วยบักถั่วพุ้น เป็นเขียวๆ อยู่จ้ะ
เป็นแต่ตะตีนฮอดเทิง
เบิ่งแหน่หน่วยบักถั่วเฮา แนมเบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งนี่ มันถืกแสงโทรศัพท์ออย ดกอีหลีเด้อจ้ะ บ่แม่นดกอีหลี นี่ บักถั่วเฮาอาจจะสะท้อนกับแสงโทรศัพท์เด้อจ้ะ ออยเปิดไฟนี่ เปิดแฟลช เอาไปส่งเขาแต่เช้าจ้า ว่าสิไปส่งตี 5 ครึ่ง
นี่วันพระพี่น้อง
มื้อนี้ก็วันพระพร้อม
อยากไปใส่บาตรก็พร้อม
อยากไปใส่บาตรก็บ่ได้ว่าสิไป มันสิบ่ทันเด้อ มันนึ่งข้าวบ่ทันนึ่งอยู่จ้ะ
โอ้ย
มัดผักบ่ทันแล้ว เก็บผักบ่ทันแล้ว
โอ้ย
อิหยังก็เหี่ยสะเหี่ยใส่
เหี่ยสะเหี่ยใส่ ตกต่ำตกสูงเลยพี่น้องเอ้ย ตาบ่เห็นหุ่ง
แม่เก็บบ่เกลี้ยงนี่ หน่วยหนึ่งจนได้บูบ พู้น หน่วยนี่จนได้บูบ เบิ่งแหน่ กล้องโฟกัสบ่โฟกัส แบบใหญ่เลย ตำแซ่บเด้ คันคนมักนี่แม่
ผู้เฒ่า
แม่เก็บบ่เกลี้ยง มื้อของมื้อก่อน สวัสดีเช้าวันใหม่นะจ๊ะ ไผเมื่อวานผู้ใดถืกเลขแน่จ้า เลขอิหยังออก 00
แม่ว่าแล้วแม่นบ่
00 กับ 62
แม่ฝันว่าเลขมันมีสอง โอ้ย บ่แม่น บ่ฝัน รถคันนั้นมันออก 200 ว่าหยังวะ รถอันแก่ศพ 23 ศพ นักเรียน รถมันติดเครื่องเอง ป้ายทะเบียนรถมัน 200
อิหยัง รถแก่ศพนั่นบ่
แม่น เพิ่นบอกแม่บอกกับเจ้า เพิ่นบอกแม่ว่าบ่ได้ลองซื้อลองเบิ่ง
เลขล่างออก 00 เลขเทิงออก 62
เจ้าว่าอีหยังเลขมันสิไปออก
เป็นแต่ศูนย์บ่จ้าพี่น้อง ยังออก 00 บ่เคยออกจักเทื่อเนาะ มีแต่ 01 02 อันนี้ออก 00
คือมันก็สตาร์ทเองเขาว่าอย่างเงี้ย
เออ คันผู้ใดนำเลขก็สิได้อยู่บ่ ก็สิถืกอยู่ ออยบ่ฝันจ้ะ ออยก็เลยบ่ซื้อ
โอ้ แม่ว่าสิไปซื้อเอาลอตเตอรี่อยู่
โอ้ย แม่นว่าอยู่ซื่อ แต่ว่าไปซื้อเทื่อ
ซื้อลอตเตอรี่อยู่จักใบ
นี่บักถั่วเฮา หน่วยแบบงามเลยจ้ะมื้อนี้ แบบอวบ ขนาดว่าเก็บเว้นมื้อเลยจ้ะนี่
ก็เก็บซุมื้อมันก็สิบ่บูบ
บ่ บ่แม่น มันบ่บูบดอกแม่ มันอวบซื่อๆ ใช่ว่ามันบูบเลยนี่
มันบ่บูบแล้ว
ฮะ
ใหญ่
มันใหญ่ มันจะเป็นหยังนี่ มันก็ดีตัวมันหนัก
อ่ะ ถือ
ฮะ ดีตัวมันหน่วยใหญ่มันหนัก ผู้ใดถืกเลขก็ดีใจนำจ้า โอ้ย นี่คนบ่ค่อยหมาน บ่ค่อยหมานนำเลข ซื้อโดนๆ ถืกเทื่อหนึ่ง
บ่ออกบ่ได้เงิน
ปีบ่หันซื้ออยู่ก็ถืกอยู่จ้ะ ถืกเทื่อละ 10 บาท 20 บาท ปีนี้บ่ทันได้ซื้ออยู่ บ่ทันซื้ออีหลีปีนี้
ซื้อบ่ได้พี่น้อง แม่หาดู แม่บ่ให้เล่นเลข เราบ่ออกบ่ได้เงิน
แม่ว่ามันเสี่ยงพุ่นน่ะ ไปออก ซื้อตัวหนึ่งออกไปทางอีโตย ออกไปทาง
โอ้ย เป็นหนอน
หนอนหลายแฮงยังว่าแม่ แต่ละนี่ นี่ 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 มันหน่วยบ่ทันใหญ่อยู่นี่ หนอนเจาะเลย
หนอนหลาย
เบิ่งแน่จ้ะ หนอน หนอนกินบักถั่วเฮา
ปลอดสารพิษหลาย
ๆ ปลอดสารพิษแล้วบ่ฉีดยา บ่ฉีดยาสองมื้อนี่หนอนโคลงโลด
เฒ่าเอ้ย หนอนหลายแฮง
โอ้ย ผมก็ยังว่าหนอนหลายอยู่
มุ้ย หนอนหลายแต่ว่าบ่ฉีดยา
ฉีดจังได๋
เบิ่งแน่จ้ะ สองตายายเอากาแฟมาส่งกัน ยายกินแล้วเด้ ก่อนลง ก่อนสิมาเก็บบักถั่วนี่ เพราะเพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่กินเนาะจ้ะ เอามาให้ เลยเอามาให้อีก กินแล้วกินอีก พ่อว่า
จะได้เอามาล่ะ
เอามาให้พ่อกินตั๊ว
ไว้บ่เลย เสียเปรียบ
<laughs> อากาศเริ่มเข้าหน้าหนาวเนาะจ้ะ อากาศเริ่มเย็น พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้ะ
พี่น้องเอ้ย
แม่ ครอบครัวออยก็พากันเป็นไอคุกๆ คุก
เป็นหวัดเป็นไอ
หวัดลงคอจ้ะ ทางอื่นก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้า อุบลเริ่มเข้าหนาวแล้ว
มีหมอกค่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ มีหมอกตั้งแต่ต้นเดือน มันก็ตุลา
ฝนพร้อม
ฝนก็บ่ทันเซา
มันเป็นหวัดเป็นไอ
เออ อากาศมันแปรปรวนไง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ออยสิขอไปเก็บบักถั่วซอยแม่ก่อน มันสิบ่แล้วง่ายจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ พี่น้องทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อแม่
บ่เฮ็ดหูดอกพี่น้อง มันอยู่กับความมืด